เนี่ยจับหลักคิดง่ายๆอย่างเงี้ยเราจะมีทัศนคติที่ดีต่อการอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ปกติ สถานการณ์ไม่ปกติก็ช่างมันแต่ให้ใจของเราเนี่ยเป็นปกติให้ได้ ใจที่เป็นปกติคือใจที่อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จะโหลดอยู่ตรงนั้นน่ะ แช่ลงไป อยู่อย่างสบายๆเติมความนิ่งความบริสุทธิ์เข้าไป ตรงนี้นี่แหละจะเป็นการไปแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ ถ้าเราศึกษาธรรมะมากเข้ามาเข้าเราก็จะรู้ว่า สิ่งที่ไม่ดีเรื่องต่างมันก็เกิดจากบาปกรรมต่างๆที่มนุษย์ทุกคนได้ ไปเคยผิดพลาดมามาส่งผล จะแก้ได้ก็อ่ะ ด้วยบุญด้วยแหละเนี่ยด้วยการทำในปัจจุบันด้วยนี่แหละ ก็ต้องทำทั้งสองทาง ทั้งในส่วนที่เป็นเรื่องของทาง หยาบๆที่เราเห็นที่เราจับต้องได้ในเรื่องการสั่งสมบุญกุศลก็ต้องสั่งสมด้วย แล้วก็เรื่องของใจเอาใจกลับเข้ามาอยู่กับตัวเยอะๆอยู่ในฐานที่เจ็ดเหมือนมีชัยภูมิในการทำศึกสงครามที่ได้เปรียบตรงนั้นนี่แหละ เออเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย